ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าพลิกโชคชะตา ตอนที่ 8 ต่อจากอนิเมะชายชารานั้นรู้สึกคิดหนัก เขาไล่ล่าหวังหลินมามากกว่า 4 เดือน หลายครั้งแทบจะตามทัน แต่สมบัติที่หวังหลินใช้กลับปลดปล่อยแสงสีขาวและเคลื่อนที่หายไป เรื่องนี้ทำให้เขาตกใจและรู้สึกโกรธมาก หมอผีเจ็ดใบไม้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่อาจไล่ล่าจับเด็กคนหนึ่งได้สำหรับเขามันคือความอัปยศทว่าเขาไม่ใช่เซียน พลังทั้งหมดของเขามาจากรอยสักบนร่างกาย เขาไม่คิดว่าเด็กน้อยคนนี้ จะสามารถรักษาความเร็วได้ถึง 4 เดือนแบบนี้ ชายชราเริ่มคิด เขาใช้พลังตัวเองไปมากมาย มันจึงทำให้เขาไม่สามารถไล่ตามอย่างต่อเนื่องได้ สิ่งสำคัญกว่าคือเขากังวลว่า สมบัติที่เด็กน้อยคนนี้ยังไม่ได้ใช้ และเขามีโอสถหลงเหลืออยู่เท่าไหร่กัน หลังจากครุ่นคิดก็ถอนหายใจและหันกลับไป เตรียมตัวออกจากที่นี่โดยไม่เต็มใจ ตัวหวังหลินรู้สึกอันตรายจากเบื้องหลังหายไป เขาจึงหยุดเข็มทิศดวงดาว และหันกลับไปมอง ไม่ตามไล่ล่าแล้วหรือ เขาไม่มั่นใจว่าผู้เฒ่าจะล้มเลิกหรือมีสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ ตัวก็ถามในใจ ถ้าหากตาเฒ่านั้นเป็นเพียงแค่เซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย ตัวเขาคงหันกลับมาและไล่ล่าคืน ทว่าตาเฒ่านี่แทบเทียบเท่ากับเซียนขั้นแปลงวิญญาณทำให้ตัวเขาต้องระมัดระวัง เขาคิดและเตรียมตัวจะถอยกลับแทน เขาออกไปรอบๆด้านข้างของผู้เฒ่า ผู้เฒ่ารู้สิ่งที่หวังหลินกำลังทำ ใบหน้าจึงจมดิ่งและไม่ได้ทำสิ่งใด หลังจากนั้นไม่กี่วัน ตาเฒ่าเนี่ยหนักใจขึ้นเรื่อยๆ ตัวของหวังหลินรักษาระยะห่างจากเขาตลอด เขาจึงอดทนต่อเรื่องนี้มานาน จนในที่สุดก็หันกลับและพูดว่าเจ้ามันเจ้าเล่ห์เสียจริง เขาเปลี่ยนเป็นลำแสงและไล่ตามหวังหลิน หวังหลินก็หัวเราะและเข็มทิศดวงดาวก็หายวับในมิติ หลังการไล่ล่าผ่านไปอีกวัน ตาเฒ่าก็ยอมแพ้เพราะรู้สึกว่าพลังรอยสักตัวเองนั้นอ่อนแอ เขาถอนหายใจก่อนจะหันกลับไปยังทางออก ตัววังหลินก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นคนไล่ล่าผู้เฒ่าต่อ ผู้เฒ่าก็เมินเฉย อย่างสิ้นเชิงและเหาะต่อไป เวลาผ่านไป ตัวเขาก็แน่ใจแล้วว่านี่ไม่ใช่แผนของตาเฒ่า เขาคิดได้ว่าตาเฒ่าไม่ได้ไล่ล่าเขาจริงๆ หลังยืนยันเรื่องนี้ ตัวเขาก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เขาตบกระเป๋ากระบี่สวรรค์ปรากฏ เขารีบเข้าไปใกล้ๆ จนถึงระยะประมาณหนึ่ง แล้วตวัดกระบี่ เขากวัดแกว่งกระบี่3 ครั้ง ก่อนจะรีบหนีจากไป ปานกระบี่3 เส้นลอยเข้าหาผู้เฒ่า ใบหน้าเขาจมดิ่งชี้ไปยังปานกระบี่ ร่างกายตาเฒ่าไม่ได้ขยับ เขามองทิศทางของหวังหลินที่หนีไป ครั้งนี้ข้าจะไปเจ้าไปก่อน ไปซะ ไม่เช่นนั้น อย่าหาว่าข้าดับชีวิตเจ้าแล้วกัน หลังจากตะโกนไปเสร็จแล้ว เขาก็ไม่สนใจหวังหลินอีกและคิดจะออกไป วังหลินเยาะเย้ยแทนจะถอยกลับ แต่เขากลับเข้าใกล้อีกครั้ง และก่อกวนตาเฒ่านี้ด้วยปานกระบี่ หลังผ่านไปอีกเดือน ผู้เฒ่าโกรธมาก เขาต้องการเข้าหาและฉีกเจ้าเด็กคนนี้ อย่างไรก็ตาม วังหลินสามารถหลบจังหวะที่ผู้เฒ่าพยายามโจมตีได้แทบทุกครั้ง และหากเขาต้องการจากไป วังหลินจะก่อกวนด้วยปานกระบี่ แม้การโจมตีด้วยปานกระบี่จะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่พวกมันทำให้เขารู้สึกแย่ วังหลิน เจ้าจะจบเรื่องนี้ได้หรือยัง วันนี้ในสุดผู้เฒ่าก็เหลืออด ตะโกนออกมา รอยสักบนร่างกายส่องสว่าง พร้อมแรงกดดัน วังหลินที่อยู่ไกลๆนั้นก็ไม่กลัว ผู้อาวุโสไล่ล่าข้ามาหลายเดือน ท่านต้องไม่ยอมแพ้แน่ ผู้น้อยไม่เหลือโอสถในกระเป๋าเยอะเท่าไหร่นัก หากท่านไล่ล่าข้าต่อ ท่านต้องจับข้าได้ทันแน่ แต่แววตาตาเฒ่ากับหดหู่ เขามองมิติที่ว่างนั้น พร้อมกับหายวับไป เมื่อปรากฏตัวอีกครั้ง เขามองสายตาดุร้าย ไปยังแสงสีขาวที่ปลดปล่อยออกมาจากเข็มทิศ ใบหน้าท่าทีเปลี่ยนไป ทิศทางที่วังหลินเคลื่อนที่ ไม่ได้เพียงแค่ห่างจากผู้เฒ่า แต่ยังมุ่งหน้าไปยังทางออก ผู้อาวุโส ผู้น้อยกำลังจะไปทำลายทางออก เช่นนั้น เราสามารถอยู่ที่นี่ตลอดไป มันออกจะสนุกอยู่นะ ผู้เฒ่าเนี่ยรีบพุ่งออกไปทันที ความโกรธความเกลียดชังที่มีต่อวังหลินมากขึ้น หากไม่ใช่เพราะสมบัติชิ้นนี้ เขาจะติดอยู่ในสถานการณ์แย่แบบนี้ได้ไง และที่แย่กว่าคือไล่ตามไม่ทัน วังหลินไม่มีโอสถเหลืออยู่มากจริง แต่เขายังมีหินวิญญาณระดับสูง ด้วยของพวกนี้เขามั่นใจว่ายังสบายดีแม้จะถูกไล่ล่า เขามาปลดปล่อยคลื่นกระบี่สวรรค์เพื่อก่อกวนผู้เฒ่าเป็นครั้งคราว การไล่ล่านี้เป็นการต่อสู้กับความอดทน และการต่อสู้กับจิตใจตาเฒ่าไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวังหลินหลงเหลือโอสถและหินวิญญาณอยู่เท่าไหร่4 เดือนแห่งการไล่ล่าทำให้เขาสงสัยตัวเอง เขารู้สึกราวกับว่าวังหลินมีโอสถและหินวิญญาณแบบไม่จำกัด ความรู้สึกนี้ครั้งแรกเบาบางมาก แต่เมื่อเขาล้มเลิกและวังหลินหันกลับมาไล่ตามเขาแทน ความรู้สึกนี้รุนแรงขึ้นไปอีก เขามั่นใจว่าวังหลินยังคงเหลือโอสถและหินวิญญาณจำนวนมาก เขาจึงไม่ไล่ตามต่อ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น เว้นแต่ว่าสมบัติที่อยู่ใต้วังหลินจะแตกสลายและหายไป ผู้เฒ่านั้นเริ่มคิดวิธีการโจมตีเข็มทิศดวงดาว ทว่าไม่เพียงแต่วังหลินจะเร็วมาก เขายังระมัดระวัง เมื่อไรที่เขาเข้าใกล้ในระยะประมาณหนึ่ง เขาจะเคลื่อนที่พริบตาจากไป ตอนนี้เอง เพราะวังหลินเปลี่ยนทิศทาง การไล่ล่าจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเทียบกับก่อนหน้า คนที่ทุกข์ทรมานไม่ใช่วังหลิน แต่เป็นผู้เฒ่าคนนี้ ไม่กี่เดือนต่อมา วังหลินใช้โอสถจนหมด และตอนนี้เขาอาศัยหินวิญญาณระดับสูง เพื่อฟื้นฟูพลังปราณ ยิ่งวังหลินไล่ตาม ผู้เฒ่าก็ยิ่งใจร้อน เขาจึงโจมตีมากขึ้นทว่าวังหลินมีเข็มทิศดวงดาว การโจมตีจึงไม่เป็นผล ตราบใดที่ถูกรอยสักโจมตีเข้าสักที แม้จะไม่ได้สังหารเขาก็คงทำให้เด็กคนนี้ได้รับบาดเจ็บ หากมันหล่นจากสมบัตินั้นก็คงถูกทำลายและทำให้เขาสังหารเด็กคนนี้ได้ น่าเศร้าที่ความเร็วเข็มทิศดวงดาวนั้นเร็วมาก และอีกฝ่ายยังคุ้นเคยกับการควบคุม หลังจากท้ายที่สุดแล้ววังหลินก็สร้างที่วาง4แห่งบนเข็มทิศดวงดาว และวางหินวิญญาณระดับสูง4ก้อน เขาเดินหน้าใช้พลังของหินวิญญาณอย่างเดียว หลังทิ้งสัมผัสวิญญาณให้ควบคุมเข็มทิศเพียงนิดเดียว พลังงานที่เหลืออยู่ของเขาคือส่งการโจมตีไปยังผู้เฒ่า หอกแห่งธงกฎเกณฑ์ไม้สลักแห่งกาลเวลา ตาประทับสีดำและสมบัติโบราณบางส่วนถูกตัวเขาเรียกใช้แม้ว่ามันจะไร้ประโยชน์เพื่อต่อสู้กับผู้เฒ่าแต่กลับสามารถทำให้เขาควบคุมได้ชำนาญมากขึ้น นับตั้งแต่เริ่มฝึกฝนเซียนเขาไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถใช้สมบัติตัวเองได้ตามต้องการ กระบี่สวรรค์ถูกใช้หลายครั้งจนสามารถควบคุมมันเหมือนเพียงแค่กระบี่เหินทั่วไป ผ่านจากชีหวีกัวตราบใดที่อยู่ภายในรัศมี30 ฟุต เป็นผลทำให้แม้ว่าพลังของกระบี่สวรรค์ไม่เพิ่มขึ้นแต่มันเฉือนคมมากกว่าเดิมทั้งหมดต้องขอบคุณผู้เฒ่าคนนี้ความโกรธตาเฒ่าได้ไปถึงขีดสุด เป็นมดที่เขาสามารถขยี้ได้ด้วยฝ่ามือเดียวยังกล้าตอแยไม่เลิกหลายเดือนผ่านไป วังหลินกลายเป็นคนที่อีกฝ่ายต้องการสังหารมากที่สุดแน่เขาล้มเลิกความคิดเปลี่ยนวังหลินให้กลายเป็นหุ่นเชิดด้วยรอยสักหากมีโอกาสเขาจะฉีกอีกฝ่ายเป็นชิ้นๆ แม้กระทั่งฝักกระบี่ทั้ง3ชิ้นยังถูกวังหลินนำออกมาใช้ แม้ระดับฝึกฝนของเขาจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ความเชี่ยวชาญในด้านสมบัติและการควบคุมกลับมากขึ้น เมื่อเขาใช้สมบัติวิเศษตอนนี้มันมีพลังเพิ่มขึ้นอีก วันนี้ตัวเขาเห็นทางออกอยู่ไม่ไกลที่ทางออกมีรอยสักขนาดใหญ่กำลังเรืองแสงเปิดเป็นรอยสักแยกไว้อยู่ ตัววังหลินสามารถเห็นโลกข้างนอกผ่านรอยแยกได้มีคนเถื่อนนับไม่ถ้วนอยู่ในทางออกด้านนอกนั้น ตัวก็ถอนหายใจ เขาไม่คิดเรื่องการออกจากรอยแยกนี้ เขากระโดดออกจากเข็มทิศดวงดาวตวัดกระบี่ลงมา พลังปราณกระบี่ปะทะเข้ากับรอยสักที่กำลังง้างเปิดเสียงก็ดัง รอยร้าวปรากฏบนรอยสักนั้นไม่นะพลังอำนาจรอยสักในตัวผู้เฒ่าแทบจะเหือดแห้งไปแล้วตลอดการไล่ล่าวังหลิน8 เดือนเมื่อเขาเห็นรอยสักตรงทางออกถูกโจมตีเขาร้องตะโกนออกมา เขาเคลื่อนที่พริบตาเข้าหาเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่เมื่อเห็นตอนที่วังหลินกำลังตวัดกระบี่ครั้ง รอยสักก็ถูกทำลายและรอยแยกก็ได้หายไป ร่างผู้เฒ่าคนนี้ก็สั่นเทาขณะมองไปยังรอยแยกที่หายไป เจ้ากระดูกผุเมื่อนายน้อยคนนี้ไม่สามารถออกไปได้เจ้าก็ยังอยู่ที่นี่และไล่ล่าข้าต่อไปเถิด หลังทำลายรอยสักไปแล้วเขาก็กลับไปยังเข็มทิศและหลบหนี เสียงหัวเราะของเขายังคงดังเจ้าคนเสียสติเจ้าคนบ้าแม้ข้าจะตายก็ไม่ยกโทษให้เจ้า ทว่ารอยสักบนร่างเขาเริ่มจาง หลังไล่ตามเนี่ยได้สักพักจึงหยุด เขาคำรามและนั่งลง ใบไม้7ใบก็ปรากฏที่ระหว่างคิ้วและปกคลุม เมื่อใบไม้ทั้ง7เปิดออก ผู้เฒ่าก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ ทิ้งต้นไม้โดดเดี่ยวไว้ต้นหนึ่งให้เติบโตในมิติแห่งนี้ ข้าวาดหวังว่าจะยืมวิญญาณแห่งสำนักเพื่อเปิดเส้นทาง ผู้เฒ่าพูดขึ้นขณะยืนอยู่บนเข็มทิศดวงดาววังรินสัมผัสต้นไม้ยักษ์ที่ถูกผู้เฒ่าอัญเชิญออกมา แววตาเขาสว่างขึ้นไม่ได้ก่อกวนผู้เฒ่าอีกเพียงแค่รีบหนีแทน เขาระมัดระวังตัวเสมอ ลงมือเพียงตอนที่มั่นใจว่าปลอดภัยเท่านั้นตอนนี้เขาตัดทางถอยของตาเฒ่าไปแล้วเขารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามอารมณ์รุนแรงแม้จะเป็นตอนที่อ่อนแอสุดตัวเขายังรู้ว่าระดับฝึกฝนของเขายังห่างไกลเกินไป หากไม่ใช่เพราะความเร็วของเข็มทิศดวงดาว ตัวเขาได้กลายเป็นหุ่นเชิดของผู้เฒ่าไปแล้ว ไม่ว่าหมอเจ็ดใบไม้จะอ่อนแอเช่นไรเขายังคงทรงพลังแข็งแกร่งเมื่อเทียบเท่ากับเซียนขั้นแปลงวิญญาณ เขายังมีความสามารถในการสังหารข้าได้ข้าไม่เชื่อหรอกว่า ตัวข้าจะแข็งแกร่งพอฆ่าเขาได้ หลังจาก จากไปไม่นานผู้เฒ่าก็ลืมตาตื่นแสงสีแดงก็พุ่งออกมา มองไปยังทิศที่วังหลินจากไปเขาสัมผัสได้ว่าวังหลินกำลังหนีจึงถอนหายใจ น่าเสียดายเจ้าเด็กสารเลวคนนี้ระมัดระวังตัวมาก หากมันเข้ามาใกล้ข้าคงสามารถสังหารได้แน่ หลังจากคิดจากนั้นวิญญาณบรรพชนค่อยๆสื่อสารกับข้างนอก สิ่งที่น่ากลัวสุดในมิติว่างเปล่าคือการค้นหาทางออก มันไม่เหมือนมิติว่างทั่วไปที่สามารถจากไปได้เพียงแค่ฉีกกระชากพื้นที่ว่างเปล่า หากไม่มีการชี้นำจากข้างนอกจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไปหลังผ่านไปชั่วครู่ร่องรอยตื่นตระหนกก็เกิดขึ้นในดวงตาผู้เฒ่า เขาได้ลืมเลือนเรื่องหวังหลินไปนานสิ่งที่ต้องการมากสุดตอนนี้คือส่งข้อความไปให้สำนักของตัวเอง เพื่อจะตั้งจุดชี้ทางออก วังหลินนั่งอยู่บนเข็มทิศดวงดาวและเหาะเหินเป็นเวลานาน แม้ว่าสัมผัสอันตรายจากเบื้องหลังจะหายไปแล้วเขายังระมัดระวังตัวมากจึงเหาะเหินอีกหลายวันก่อนจะหยุดขณะมองรอบมิติแววตาพลันสงบนิ่งไม่มีร่องรอยความกังวล วังหลินชี้ระหว่างคิ้วและลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าก็ลอยออกมาจากนั้นวังหลินก็กระตุ้นพลังปราณและเส้นสีดำปรากฏบนร่างกายอีกครั้งทว่าตอนนี้ไม่มีมาก และเพียงยืดออกมาถึงลำคอเท่านั้นระหว่างการเหาะเหินมา8 เดือนวังหลินใช้ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเพื่อดูดซับต้นพืชรอยสักหลายครั้งเขาได้ดูดซับไปแล้วจำนวนมากวังหลินร้องคำรามและเผยอาการเจ็บปวดเส้นสีดำที่ยืดถึงลำคอค่อยๆหดลง ในไม่ช้าเส้นสีดำทั้งหมดก็รวบรวมที่คิ้วต้นไม้ลึกลับนั้นปรากฏอีกครั้งลูกปัดเรืองแสงก็เริ่มดูดซับผ่านไปครู่หนึ่งเขาลืมตาขึ้นเขามองกลับไปวิชาจากสำนักเซียนที่ถูกทอดทิ้งถือว่าประหลาดเกินไป หากข้าพบเจออีกครั้งต้องระมัดระวังมากกว่านี้ ตัวเขาคว้าลูกปัดและมองเข้าไปใบไม้9ใบถูกสลักอยู่เต็ม และใบที่10ได้เสร็จสิ้นไปบางส่วนแล้ว ตัวเขาเผยร่องรอยความสุข จากนั้นก็เก็บลูกปัดการเก็บเกี่ยวครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากถาดไม้ของลูกปัดแทบจะสมบูรณ์สิ่งสำคัญสุดคือตอนนี้หาทางออกจากที่นี่เขามีความคิดหนึ่งตอนที่ตัดสินใจตัดเส้นทางหนีของผู้เฒ่าไว้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงทำลายรอยสักที่เปิดรอยแยกโดยไม่ลังเล หากไม่มีการช่วยเหลือจากภายนอก มันยากมากที่จะออกจากที่นี่ทว่าแม้เขาจะถูกขัง ร่างหลักของเขายังอยู่ข้างนอกนั้นตัวเขานั่งอยู่บนเข็มทิศและสัมผัสกับร่างหลักอย่างช้าๆแคว้นสู่ลึกลงไปใต้ดินหลายพันลี้มีบอลสีม่วงลูกหนึ่ง และในนั้นมีชายหนุ่มหล่อเหลานั่งอยู่เส้นผมบนสีขาวเป็นสีแดง ผิวหนังเป็นสีทองแดงเปล่งประกายมีรอยร้าวเล็กน้อย ดวงดาวสองดวงหมุนอยู่รอบๆหน้าผากณตอนนี้บุรุษหนุ่มพลันลืมตาขึ้นและเริ่มเปล่งจิตสังหารเขาคิดเล็กน้อยก่อนจะยืนขึ้น ชายหนุ่มสัมผัสกระเป๋าและสวมชุดสีดำตอนนี้เขาดูไม่ต่างจากเซียนคนอื่น ร่างหลักเดินเข้าสู่ป่าของสุสานอมตะ เขาหยุดลงที่ไหนสักแห่ง และชกอากาศทำให้ปรากฏรอยแยก หลังรอคอยเล็กน้อยคนผู้นี้ก็ส่ายหน้าและเดินออกไป ทุกๆ10 ก้าวเขาจะหยุดลงและปล่อยกำปั้นสร้างเป็นรอยแยกอวกาศแต่ละครั้งขณะดำเนินต่อไปเขาเดินเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนเข้าไปยังส่วนลึก เขาทำเช่นนี้ต่อไปจนเปิดรอยแยกได้มากกว่า 10,000 แห่งเมื่อมาถึงหลุมที่นำไปสู่โลกสุสานโบราณเขามองเข้าไปในหลุมนั้นและหันไปยังทิศอื่น เหมือนก่อนหน้าคือเขาเปิดรอยแยกทุก10 ก้าว เวลาดำเนินต่อไปอย่างเชื่องช้าเขาไม่ร้อนใจและค่อยๆทำ พื้นที่ส่วนทิศเหนือปกคลุมไปด้วยใบไม้แห้งเมื่อไรก็ตามที่ก้าวเท้าลงไปก็จะเกิดเสียงกรอบแกรบ เพียงแค่กำลังชกหมัดเขามองออกไปไกลๆแววตาก็เยือกเย็นและหายตัวไป ในทิศเหนือของป่าแห่งสุสานอมตะ มีหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีเหาะผ่าน นางสวยงามและสวมผ้าคลุมสีขาวบุรุษเป็นตาเฒ่าสวมชุดสีดำขณะทั้งสองเหาะเหินใบหน้าท่าทีของผู้เฒ่าเปลี่ยนไปเขารีบคว้าหญิงสาวและถอยกลับ รอยร้าวก็เกิดขึ้นในตำแหน่งที่ทั้งคู่เคยอยู่ กลางรอยแยกข้างในนั้นเป็นชายหนุ่ม คนผู้นี้หล่อเหลาผมเป็นสีแดงเขาคือร่างหลักของหวังหลิน ร่างหลักจับจ้องทั้งสองก่อนจะชกหมัดออกไป ใบหน้าผู้เฒ่าก็เปลี่ยนไปก่อนตบกระเป๋าสมบัติรูปทรงภูเขาปรากฏและเติบโตกลายเป็นโลกร่างหลักนั้นเพียงแค่กำปั้น ก็เกิดเสียงระเบิดภูเขาเรืองแสงสว่างแต่แสงนั้นไร้ประโยชน์เมื่อมันแตกเป็นชิ้นพลังกำปั้นพุ่งเข้าหาทั้งสองพร้อมกับเศษภูเขา ใบหน้าผู้เฒ่าก็หดหู่และดึงหญิงสาวเข้ามาและเตรียมตัวจะหนี ร่างหลักก้าวไปข้างหน้าพื้นที่ว่างใต้เท้าพลันแตกกระจายก่อนจะส่งออกไปพร้อมกับอีกหนึ่งหมัดผู้เฒ่านั้นพ่นลำแสงสีขาวออกมาเปลี่ยนเป็นกระบี่กระบี่เล่มนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายอันตราย มีร่องรอยสีม่วงบนนั้นซึ่งหมายความว่ากระบี่เล่มนี้ทนทานมากเพราะมันสร้างขึ้นจากแก่นทองแดงม่วงอันหายาก กระบี่เหินเข้าหาหมัดนั้นแววตาร่างหลักนั้นยังคงสงบ ก่อนกำปั้นจะปะทะกับกระบี่ กระบี่เหินก็แตกหักและแตกกระจาย ในเวลาเดียวกันเขตแดนของเซียนขั้นตัดวิญญาณออกจากกระบี่นั้น แววตาร่างหลักเริ่มสว่าง การเป็นเทพโบราณทำให้เขาไม่มีเขตแดนแต่เขามีจิตสังหารเส้นผมนั้นราวกับโลหะโบกสะบัด เขตแดนของผู้เฒ่าไม่สามารถทนรับการปะทะได้ก่อนจะหายไป หมัดของร่างหลักเข้ามาถึงอีกครั้ง ผู้เฒ่าพลันเกิดสายตาตื่นตระหนกพร้อมคว้าร่างหญิงสาวให้ถอยออกมา ร่างหลักก็ติดตามไป สหายเซียนเราไม่รู้จักกันมาก่อนทำไมเจ้าต้องลงมือเช่นนี้ น้ำเสียงผู้เฒ่าดังขึ้นด้วยความหวาดกลัว นอกจากนักรบจากสำนักเซียนที่ถูกลืมเขาไม่เคยเห็นเซียนคนใดเช่นเขามาก่อนเพียงกำปั้นหมัดเดียวก็ทำลายสมบัติวิเศษได้ เคลื่อนไหวครั้งเดียวรอยแยกก็ปรากฏ เรื่องทั้งหมดนี้ทำให้ตัวเขาหวาดกลัวมาก ร่างหลักถอนหายใจ หมัดหนึ่งราวกับมนต์แห่งกฎเกณฑ์ล้อมรอบผู้เฒ่าและหญิงสาวไว้ ยอมรับความตายของเจ้าซะ ผู้เฒ่ารอบสาปแช่งเขาเห็นความสิ้นหวัง นายหญิงข้าขอยืมกระบี่สมบัติ นางตบกระเป๋าที่หนึ่งแสงสีขาวปรากฏ ผู้เฒ่าคว้าเอาไว้และเผยกระบี่ผุๆหลังคว้ากระบี่นั้นหญิงสาวผ้าคลุมหน้ากัดลิ้นและพ่นเลือดกันออกมาตอนนี้เองหมัดของร่างหลักเข้ามาถึงเป้าหมายคือศีรษะของผู้เฒ่า ตาเฒ่าก็ร้องคำรามด้วยความตื่นตระหนกก่อนนำกระบี่ออกมา รอยร้าวปรากฏบนกระบี่เศษกระบี่หนึ่งก็แตกออกตาเฒ่านี้ก็กัดฟันท่าทีมืดมนเต็มไปด้วยความกลัวก่อนจะรีบพาหญิงสาวถอยห่างออกไปเพราะกลัวกฎเกณฑ์ นางหวาดกลัวมากผู้อาวุโสโปรดหยุดแม้ท่านต้องการสังหารเราทั้งสองคนอย่างน้อยโปรดบอกเหตุผลก่อน ร่างหลักก็ถอนกำปั้นและมองทั้งสอง รอบๆด้านข้างพลันสงบ นอกจากเสียงผีเสื้อพลิ้วไหว หน้าผากผู้เฒ่าเต็มไปด้วยเหงื่อขณะมองชายผมแดงไม่ว่าเขาจะนึกอย่างไรก็นึกไม่ออกว่าไปยุ่งกับชายคนนี้เมื่อไหร่ ร่างหลักเลยบอกว่าเจ้าทั้งสองมาจากที่ไหน หญิงสาวผ้าคลุมหน้าตกใจ นางไม่มีเวลาคิดผู้น้อยมาจากแคว้นโจและต้องการไปแคว้นสู่ ไร้สาระรนหาที่ตาย เขามองทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง เกิดแรงระเบิดขึ้นหลายจุด ผู้เฒ่าต้องการหลีกแต่เขาช้าเกินไปจึงควบคุมกระบี่ให้ป้องกัน กระบี่ก็แตกกระจายร่างผู้เฒ่าก็ล่วงหล่น ผู้อาวุโสไม่มีเรื่องแค้นเคืองระหว่างเราทำไมท่านต้องสังหารเขาด้วย น้ำเสียงที่ปวดร้าวดังออกมา ร่างหลักก็มองหญิงสาวผ้าคลุมหน้านั้นโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ